กรมอนามัยแนะ หก ขั้นตอนทำความสะอาดน้ำใช้ไว้ใช้ภายในบ้านช่วงน้ำท่วม พร้อมเตือนนำขวดพลาสติกมาใช้ซ้ำ ควรเลือกที่ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีคราบสกปรก และทำความสะอาดอย่างถูกวิธีนายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่า จากสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในหลายจังหวัด น้ำป่าไหลหลาก ท่วมบ้านเรือนประชาชนเป็นระยะเวลาหลายวัน ส่งผลให้ระบบประปา หรือน้ำบ่อตื้นไม่สามารถใช้งานได้ เพื่อให้ครัวเรือนมีน้ำสะอาดไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น น้ำซักเสื้อผ้า ล้างสิ่งของเครื่องใช้ในครัวเรือน รวมไปถึงน้ำใช้อาบชำระสิ่งสกปรกจากร่างกาย จึงขอแนะนำวิธีการทำน้ำสะอาดอย่างง่ายๆ ไว้ใช้ตามบ้าน โดยขั้นตอนมี หก ขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตักน้ำในบริเวณที่น้ำไม่เน่าเสียหรือมีกลิ่นเหม็น และบริเวณที่น้ำไหลไกลจากห้องน้ำห้องส้วมมาใส่ถังที่มีลักษณะทรงกระบอก เช่นถังพลาสติก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ลิตร สอง ตักเอาเศษสิ่งของที่ปนมากับน้ำออกให้หมด เช่น เศษใบไม้ เศษไม้ เศษวัชพืช สาม ใช้มือจับก้อนสารส้มจุ่มลงไปในน้ำลึกประมาณ สองในสาม ของความลึกน้ำในถัง สี่ ใช้มือจับสารส้ม กวนน้ำเป็นแนววงกลม ให้สารส้มละลาย โดยในช่วงแรกให้กวนเร็ว จนสังเกตเห็นตะกอนที่เกิดขึ้น ที่มีปริมาณมาก แล้วจึงค่อยๆลดความเร็วลง จนตะกอนมีขนาดใหญ่ ให้หยุดกวน ตั้งทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง จนตะกอนตกสู่ก้นถัง ห้า ค่อยๆตักน้ำในส่วนบน หรือใช้วิธีการลักน้ำ ถ่ายเทน้ำในส่วนบนใส่ภาชนะที่สะอาด และวัดปริมาตรน้ำที่ได้ และ หก หยดคลอรีนน้ำ สองเปอร์เซ็นต์ หรือหยดทิพย์ที่กรมอนามัยจัดทำขึ้นในปริมาณ หนึ่ง หยดต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร ตั้งทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที โดยให้คลอรีนละลายในน้ำและฆ่าเชื้อโรคอย่างทั่วถึงก่อน ก่อนที่จะนำมาใช้ ทั้งนี้น้ำที่ผ่านขั้นตอนการทำความสะอาด ยังไม่เหมาะที่จะนำมาดื่ม หรือปรุงประกอบอาหาร แม้จะนำมาต้มผ่านความร้อนก็ตาม เนื่องจากอาจมีสารเคมีบางชนิดปนเปื้อนมากับน้ำท่วม และความร้อนไม่สามารถทำลายได้ จึงเหมาะสำหรับใช้ทำความสะอาดภายในครัวเรือนเท่านั้น เช่น ซักเสื้อผ้า ล้างสิ่งของเครื่องใช้ หรือใช้อาบน้ำ สำหรับน้ำบริโภคควรใช้น้ำดื่มบรรจุขวดแทนจะปลอดภัยที่สุด แต่เนื่องจากในช่วงน้ำท่วม ผู้ประสบภัยอาจจะนำขวดพลาสติกกลับมาใช้ซ้ำ ซึ่งบางครั้งไม่ได้ทำความสะอาดอย่างถูกวิธี โดยเฉพาะบริเวณปากขวดและฝาขวดที่เกิดจากการใช้ไม่ถูกสุขลักษณะ อาจเป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรีย และการขัดถูขวดน้ำเพื่อทำความสะอาด อาจทำให้เกิดรอยขีดข่วน หรือหากขวดน้ำตั้งอยู่ในบริเวณที่มีความร้อน อาจทำให้ขวดพลาสติกเสื่อมสภาพ ทำให้เกิดการปนเปื้อนสารเคมีจากขวดพลาสติกได้ ดังนั้นหากจำเป็นต้องนำขวดพลาสติกมาใช้ซ้ำ ควรทำความสะอาดให้ทั่วถึง และสังเกตลักษณะขวด หากพบรอยขีดข่วน คราบสกปรก ไม่ควรนำมาใช้ซ้ำอีก